Fire the hole เฮ้ยไม่โดน <laughs> เอาไป
ไม่โดนเลย มีการพอด้วยอีกไหมมีการพอด้วยอีกไหม
กู ไม่ไม่มีกูว่ากูไปฆ่าคนกูลุ่งกว่าอีก
โอเคก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ผมใครผมเบต้าสองห้าสี่แปด
แล้วเรา
ผมไมเนอร์คุงครับ
โอเคไป
แค่โอ
มันมันแย่งกู
ผม
เคนะผม
เล่นน่ะกูกำลังจะตอบเลยว่าไมเน่คุงอ่ะ
<laughs>
วันนี้มาทำอะไรนะผมวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมโจรสลัดยิงปืนกันปิ้ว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 นะครับผมก็วันนี้นะครับมีใครบ้างนะครับ
ยาอ่อน
วันนี้อ่าเปิดคลิปแบบก็คือ วันนี้พี่เบต้ามีก้องซ่ามีพี่นิโกพี่น้ำชาแล้วก็ธีรพัฒน์ซีเฮดนะผมก็วันนี้นะครับ
ใช่วันนี้
อ่า
ครับ
ทีมที่เราจะอยู่ด้วยกันนะครับผมทีมสีส้มนั่นก็คือมีผมมีพี่เบแล้วก็มีพี่นิโกส่วนทีมสีม่วงก็คือมีพี่ธีรพัฒน์หรือพี่เบียร์แล้วก็พี่น้ำชาแล้วก็น้องก้องนะครับผมก็อยากดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยไป
โอ้มือ
โอเคไปพร้อมแล้วไป
เอายังอะ
กำลังเริ่มกำลังเริ่มเฮ้ยมีหินด้วยปามใส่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 
ยัง โอ๊ย เจ็บ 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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยไปไปไปตึมตึมตื้อดึมตึมตื้อดึม
โอ๊ย
ตื้อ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 
เออเดี๋ยวพอได้ของอะเอามาใส่ในกล่องนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยมันมีกล่องสมบัติของพวกเราอยู่นี่นี่นี่ อ้าวไม่ฟังกันเลย
<chuckles>
ใครเขาฟังกันใช้ชาวตีเขาไม่ฟังกัน
โอ้ ตึมตึมตื้อดึมตึมตื้อดึมตึมตื้อดึมไปโชว์เดี๋ยวพี่เป็นหน่วยสัตว์
เฮ้ยผมได้ขวาน
ไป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 เดี๋ยวพี่ยิงเดี๋ยวพี่ยิงยิงยิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้กล้องเล่นผมไอ้กล้องเล่นผม
ปึ๊บพี่ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้วยิงปึ๊บปึ๊บธีรพัฒน์ต้องโดนพี่ธีรพัฒน์ต้องโดนพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยโอ้ยพี่น้ำชาพี่น้ำ
นี่นี่นี่พี่เบียร์ตายพี่เบียร์ตาย
พี่น้ำชาใส่พี่ยับเลย
ช่วยด้วย นิโกะโดนรุม
ช่วยไปด้วยช่วยไปด้วยช่วยไปด้วย
Help me
เออโดนไปพี่ได้ทองแล้วพี่ได้ทอง
รอพี่ไอ้กล้องหลังไอ้กล้องอยู่หลังไอ้กล้องอยู่หลัง
ไปหนึ่งไปหนึ่งคุมกันพี่คุมกันพี่ก่อนคุมกันพี่ก่อน มาแล้ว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 
พี่กลับฐานไหมพี่กลับฐานไหมพี่กลับฐานไหม
เอาเอาของมาเอาของมาเดี๋ยวพี่กลับฐานให้ ฟึบ
อ่าพี่เบพี่เบพี่เบ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ฮึบเอามาเอามาโอเคอุ้ยอย่างเยอะ เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายเออสวย เฮ้ยเออเออพี่จะตายพี่ตายพี่พี่ขอกลับฐานก่อนพี่ขอกลับฐานก่อน
พี่กลับฐานไปเลยกลับ
พี่เบเอาของ
ฟึบ
ฐานไปเลย
ให้หน่อยพี่เบ
มาแล้วมาแล้ว
พี่เบเอาของให้หน่อย
เอ้ยเดี๋ยวอยู่ไหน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 
ไปเลยไอพี่ไอพี่ไอพี่เบกลับฐานไอพี่เบกลับฐาน
มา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 โยนโยนมาโยนมาโยนมา
พวกนี้โดนเละเลยพี่โดนเละเลย
โอเคโอเคโอเค
อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิงชีลิงบิงชีลิงพี่เบกลับฐานพี่กลับฐานกลับฐาน
ี
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
กลับฐาน ไอ้ก้อนอะไร
ฟึบฟึบมาแล้ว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 
ไปเลยไปเลย
ฟึบ โอเคได้ได้กระสุนเยอะอยู่ได้กระสุนเยอะอยู่
เฮ้ย ๆ
เดี๋ยวผมใส่ใส่กันพาวด้วยก่อนนะ
นี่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 อ่ะพร้อมนะ กระสุนลูกที่หนึ่ง
ไปไปไป
เอาเองเองต้องยิงเองต้องยิงเองต้องยิง
ปึ๊บไป
โดนไหม เอ้
เอ้
ช่วย
ยโดน
ยโดน
ด้วย
โดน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 
นิโกะโดนรุมสาม
ต้องต้องมีคนต้องมีคนอยู่กลางหนึ่งต้องมีคนอยู่กลางหนึ่งต้องมีคนอยู่ สักสองอ่ะต้องมีกลางอยู่สักสองอ่ะคอยไอ้นี่ไว้ไปนึง
เดี๋ยวนิโกะหยิบของให้ ไปเลย ไปเลย
โอเคโอเคโอเค
นิโกะ
ฮึบพี่มาช่วยแล้วโชว์ เฮ้ยฝั่งนั้นก็ยิงแล้วฝั่งนั้นก็ยิงแล้วฝั่งนั้นยิงแล้ว
สู้เลย ๆ อะไรวะ
สวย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 
โดนเราไหมโดนด้วย
กล่อง กล่อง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 อยู่ไหนกล่อง
ปึ๊บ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 เก็บของเก็บของเก็บของ
กล่องอะกล่องอยู่ไหน
ผมมีผมมีผมมีอยู่ยี่สิบสองอันผมมีอยู่ยี่สิบสองอันเดี๋ยวผม
ปึ๊บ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 
นะ
กลับไปแลกเขา
ปึ๊บปึ๊บ
ทำไมนิโกะหากล่องไม่เจอแล้ว
เอาเอาทองอ่ะเอาทองไปอัพ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยนิโกะก่อนนิโกะจะตุยแล้ว
พี่เบย์พี่เบย์ช่วยพี่ดีกว่าไปเดี๋ยวผมยิงเอง
แล้ว พี่โดนลุม
เชี่ยเดี๋ยว
นิโก้ help me นิโก้ help me
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยกูโดนลุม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 กูจะตายอ่า
ไม่มีใคร เอื้อ
ปึ๊บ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 
นิโกะขึ้นไม่ได้อะ
ปึ๊บปึ๊บนี่ต้องเจอลูกกระสุนนี้ไป สวย
มีมีมีเนี่ยลูกระเบิดเนี่ยมีใครสนใจปะ
ไหนไหน
เออ
เออมัน
เนี่ย
หุยอ๋ออันนี้อันนี้ขอขออันนี้มันระเบิดระเบิดฝั่งนู้นเอาไว้ระเบิดฝั่งนู้น
เอาไป นั่นแหละเอาเลยเอาเลย
มาดิมามามากูพร้อมแล้วแค่นั้นแหละ
อุ้ย
อยู่ไหนกันจ้าเอ้ยมามามาเก็บของกันมาเก็บ
พี่เบย์พี่เบย์ช่วยยิงหน่อยพี่ยิงมาก่อนยิงมาก่อนผมโดนลุมผมโดนลุม
ไปหนึ่งไปหนึ่ง อืม อืม
เอ้ยพี่ฝั่งนู้นก็บอกก็บุกก็บุกฐานเราพี่ฝั่งนู้นก็บุกฐานเรา
อืมอืม อืม ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ผมเกือบตายผมเกือบตายผมเกือบตาย
ไปยิงไปแล้วมันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้วไปหนึ่งพี่เก็บของอยู่พี่เก็บของอยู่ เองเดี๋ยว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 พี่ยิงเองเดี๋ยวพี่ยิงเองเองเฮ้ยมีคนอยู่ฐาน
นิโกะมีของเต็มเลยอะ
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
เฮ้ยมันเอาของมันเอาของไปหรือเปล่าเฮ้ยมันเอาของไปหมดเลย
เนี่ย
ตอนนี้พี่เดี๋ยวผมจัดการไอ้กล้องเองไอ้กล้อง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง เอาเอาไงดีวะ เอาเอาอันนี้เอาอันนี้
เดี๋ยวนิโกะคอยดูไอ้ตรงข้างหลังให้มันมาแล้ว
แล้วก็เอา
เอ้ยเอ้ยไอ้กล้อง
มันมาแล้ว
อันนี้
ผ่านไปแล้วไอ้กล้องมันขับผ่านไปแล้ว
มันต้องเจอพี่มันต้องเจอพี่แค่นั้นแหละมันต้องเจอพี่
เฮ้ยนิโกะโดนแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ฐานมันอะ
ไม่ไม่มันมันมันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไป
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดมาเดี๋ยวพี่ยิงเดี๋ยวพี่ยิงเดี๋ยวพี่ยิง ฟึบไป
เอื้อ
เอ้ยโดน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 อยู่โดนอยู่
กูเอาไอ้กล้องก่อนกูเอาไอ้กล้องก่อนกูเอาไอ้กล้องก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นิโกะตาย อ่ะเมื่อกี้ของเต็มตัวเลยอ่ะ
ฟึบยิงไป โถยไม่โดน เร็วๆตอนนี้เราไม่มีของเลยตอนนี้เราไม่มีของเลยเองเองอยู่ฐานเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองรอบไปฐานมาดู
เออผมตาย
เอา เออนั่นแหละสลับกันเอ้ยมันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว เดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ลองรอบไปฝั่งนู้นดูนะ
เนี่ย
โอเคพี่
เนี่ย
มามา
เนี่ย
เอาของคืนมา เอาของคืนมาเอาของคืนมา
นิโกะตุยอ่ะ
เอาของคืนมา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  ช่วยด้วย ฟึบ
ยี่ค่ะ อ้าว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
โอ๊ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้เชี่ยพี่ผมโดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุม
ไปหนึ่งไปหนึ่งพี่พี่ไปฝั่งนู้นอยู่พี่พี่จะพี่จะข้ามไปฝั่งนู้นอยู่
แป๊บนึงนิโกะขอไอ้นี่กันนิโกะขอเก็บของก่อน
เฮ้ยระวังนะมันไปสามตัวเลยไม่ไปสามตัวเลยระวังระวังระวังพี่กำลังรอบพี่กำลังรอบเข้าพี่กำลังรอบเข้า
พี่หนูจะตุยแล้วอ่ะพี่
ไปหนึ่งกำลัง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเยอะมันเยอะผมกลับก่อนผมกลับก่อนนะพี่เดี๋ยว
เฮ้ยธีรพัฒน์เห็นธีรพัฒน์เห็นพี่ธีรพัฒน์เห็นพี่ อืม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 
เฮ้ยมันกลับอ่ะมันกลับระวังมันระวังระวังมีสองคนกำลังจะกลับ
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืมตายยากจริงๆตายยากจริงๆตายยากจริงๆโอ้ยอือหือตายยากจัดอะ
เฮ้ยพี่ผมได้ของโหดว่ะ
สวยน้องสวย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  เฮ้ยมันมันมีตัวไปมันมีตัวไปโชว์ระวังมีมีตัวไป
ผมได้ chain cannonball ไม่เป็นไรพี่ในกล่องเราไม่มีอะไรผมเอาของมาหมดแล้ว
เออเนาะ
ตอนนี้กดได้ลูกระเบิดแล้ว
โอเคโอเคโอเค ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันไม่ใช่ลูกระเบิดไอ้นั่นนะมันเป็นลูกระเบิดไอ้ใส่กระสุน
โอ้ยโอ้ยมันมันยิงมาตรงกลาง
เมื่อกี้ผมเห็นในกล้องมาฐานแล้วกล้องหายไปไหนแล้ว
ไม่ไม่มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ยพี่น้ำชาพี่น้ำชาอยู่อยู่
โอเคโอเค
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยพี่หน่อยโดนลุมโดนลุม
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไหน ไหน
โอ้ยโอ้ย
ไหน
โอ้ยของตัวพี่เยอะของในตัวพี่เยอะ
โอ้ยมันมา เฮ้ยเร็วๆไปเดี๋ยวหนูล่อให้ เดี๋ยวหนูล่อให้
เพิ่ม โอเคกินกินกินไอ้นี่แล้วกินแอปเปิลทองแล้วกินแอปเปิลทองแล้วเฮ้ยพี่กลับก่อนนะพี่กลับก่อนนะของพี่เยอะ
โอ้หนูก็ต้องกลับมา
เอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่ผมฆ่าพี่เบียร์ได้แล้วผมฆ่าพี่เบียร์
แต่ว่า
โอเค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 
ไปเลยพี่เดี๋ยวหนูป้องกันให้หนูจะเป็นตัวล่อ
ใครมี gunpowder บ้าง
หนู เออความจริงแล้วเมื่อกี้มีเต็มเลยอะ แต่ว่านิโกะโดนฆ่า
ผมมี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 แปดอันผมมีแปดอัน
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อย
เฮ้ยนิโกะมีนิโกะมีนิโกะมี
ได้ได้ได้ผม
สิบสามอันละเดี๋ยวเอาไปให้ขับเรือวี
โอเคเดี๋ยวผมกลับไปผมกลับไปผมกลับไป
เราต้อง เราต้องหา
กำลังไปกำลังไป
พี่ว่าเราต้องหาระเบิดที่มันแรงๆละได้ละ
ถึงแล้ว มาแล้วนิโกะมาแล้ว
ผมมีเหรียญสี่สิบเอ็ดอันพี่ผมมีเหรียญสี่สิบเอ็ดอัน
ไป
เอามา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  เอ้ยเดี๋ยวเอาพี่เก็บเหรียญไว้ที่เอาเอาไว้ในกล่องนะมีอยู่อันนึงเดี๋ยวพี่ยิง
เอาเหรียญ
ระวัง
ฝั่งนู้นก่อน
ไปด้วย
มาขโมยนะ
เก็บเหรียญก่อน ไปเก็บทุกอย่างไปก่อนไปเอ้ยไม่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 
กุญแจคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
กุญแจเหรอกุญแจ skeleton key ไม่รู้อ่ะ
ลองไอ้นี่ไป
แป๊บนึงผมขอเหรียญหน่อย
โอ้ไม่โดน
โอ้อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนิโกะไปเอาของกันอุ้ย อุ้ยมันมาแล้วอ่ะ
มี gunpowder ไหม
เฮ้ย มันมาแล้วมันโยนระเบิดใส่ โยนระเบิดใส่อ่ะ
โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ผมจะลองปาฮอตเลย เฮ้ยโดนไหม
โยน
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ตบแปะชาร์จนี่
เออ
เออสวย
ฝั่งนู้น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 พี่น้ำชาพี่น้ำชา
โอ้ แรงยังวะ
เดี๋ยวนิโกะดูก่อนเผื่อไอ้นั่นแม่งเข้าเรือขึ้นมาทำไงนะเนี่ย
อืม เนี่ยไม่ไม่มีมันมันอยู่มันอยู่มันอยู่นี่หมดเลยมันอยู่นี่หมดเลย
ไอ้กล้องมาไอ้กล้องมา
โอเคโอเคเฮ้ย
โชว์ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
โอ้ยผมจะตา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 ย
เพียงเพียงสลับสลับ
นั่นเดี๋ยวผมเก็บอ่าอ่าเก็บของตามของ
โอ้ยเวียเวียพีพีไม่เป็นเวียพีพีเวอร์ชันใหม่ไม่เป็น
พี วี พี ไม่เป็นอ่ะใครก็ได้
ตีชาร์จตีชาร์จชาร์จตีชาร์จตีอย่าตีรัวๆ
ตีแบบแปะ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 
เออเออแปะแล้วก็ชาร์จรอจังหวะแล้วก็ชาร์จเฮ้ยพี่น้ำชาเก็บของเพลินเลยน่ะ เฮ้ยพี่พี่ได้พี่ได้นี่
อย่างนิโกะก็ต้อง
ห้าพี่ได้อาวุธใหม่แล้วแค่นั้นแหละ โอ้โอ้ย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออ่ะมีลูกกระสุนอะไรแรงๆบ้างวะแป๊บนึงนะอันนี้น่าจะแรงสุดอันนี้น่าจะแรงสุด
โอ้ยโชว์เราเราต้องเริ่มเราต้องเริ่มยิงแล้วเราต้องเริ่มยิงแล้วตอนเนี้ย
โป้ม พี่ผมอยู่ในฐานมันมันเราสามารถยิงตัวเองได้ด้วยพี่
นิโกะอยู่ฐานมัน
เฮ้ยผมเป็นลูกกระสุนเลยอะ
โชว์เราเราต้องเริ่มตอบโต้แล้วมันมันคะแนนมันจะอันนี้เราละ
แล้ว นิโกะอย่าไป
พี่นิโกะถ้าเข้ามาแล้วบอกด้วยอุ้ยพี่เลือดเราหายไปเยอะเลยผมเพิ่งสังเกต
เออ อุ้ย แล้วดูสีม่วงมันโหดขนาดนั้นเลย อุ้ย อุ้ย มันมาแล้วอ่ะ
เอ้ยโดนโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
มาแล้วอ่ะมันจะรุมนิโกะแล้วอ่ะสามคนเลยอ่ะ
โชว์เราต้องรีบยิงแล้วเราต้องรีบยิงแล้ว
ไอ้นี่แม่งตีรัวๆเลยอ่ะ
เอ้ยได้นิดเดียวอะ
ปึ๊บอันนี้ลูกกระสุนอะไร
โดนไหม
ลูกกระสุนแก๊สแปะโดน
เอ้ยถ้าเอ้ยถ้าลูกกระสุนแก๊สอะมันจะทำลายฝั่งนู้นด้วยนะ
เอ้ยตอนนี้คือเลือดเขากับเลือดเราใกล้ใกล้เคียงกันมาก
จริง
เดี๋ยวนะนิโกะขอ
พี่น้ำชามาพี่น้ำชามาพี่น้ำชามา
ใส่
มาแล้ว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  โชว์ระวัง เอ
ปุ๊บ
ทุกคนนิโกะต้องการอีกอ่ะต้องการต้องการ
อ
gunpowder อีกอ่ะ
เออตาย
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
นิโกะอยากได้ gunpowder อีกอ่ะ
อืม
ผมแนะนำให้ใส่แค่หกพอพี่
อืม
โยโย่
หกกำลังพอดี
โอเคโอเคโอเคพี่น้ำชาเล็งพี่พี่น้ำชาเล็งพี่พี่น้ำชาเล็งพี่
ตอนนี้
นี่ก็ระวังนี่ก็ระวัง
ปึ๊บ
อืม
ตุ้มโดนไหม
ขอบคุณ
อืม
ไม่โดนเลยเหรอ
นิโกะกลับเรือก่อน
เดี๋ยวลองซื้ออีกรอบนึง
อืม อืม
เอ้าแล้วนิโกะจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
อืม
พี่นิโกะพี่มีเหรียญสักหนึ่งเหรียญไหมขอ
นิโกะขึ้น
เอ๊บ
หนึ่งเหรียญหน่อย
ที่มียี่สิบสี่เหรียญนะตอนเนี้ย
เอาเอาเอามาหน่อยพี่เอามาหน่อยเอามาหน่อย
ฟึบ
เอาไปเลยไปเลยเอาไปให้หมดเลย
โอ้ยพี่จะตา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 ย เออโดนเล่นดิพี่น้ำชาโดนพี่ปั่นหัว
เฮ้ยนิโกะขาดอะไรอีกวะชิบหายแล้วลูกกระสุน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่จะตายพี่จะตาย
นิโกะขาดลูกกระสุนเดียวมี
มาแล้วมาแล้วมีมีลูกกระสุนมีลูกกระสุนอยู่
มามาเดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้อ่ะพี่พี่นิโกะยิงพี่นิโกะยิง
ช่วยพี่ด้วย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 
นี่ลูกกระสุนนี้พี่ลูกกระสุนนี้
อืม
โอ้โดนลุมแล้ว
มาดิพี่น้ำชามา มาพี่ศึกว้าว
ตอนนี้ขอได้ลูกบอลแล้ว
อืม
ได้ลูกกระสุนแล้ว
อืม
ได้ลูกกระสุนมาหนึ่งลูก
อื ม
เร็วใส่ gunpowder ด่วน เร็ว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 ใส่ไป
จัดการเวียก่อนพี่จัดการ
ผมจะลองไอ้นี้นะ
โอเคโอเค
เอาเอา เอาอันไหนได้บ้างเนี่ย
โอ้
โอ้
เราใช้ลูกกระสุนอะไรอ่ะ
อันไหนได้บ้างวะ
พี่มี gunpowder ไหมมี
อืม
gunpowder ไหม
อืมอืม
พี่อยากได้ gunpowder อีกอะพี่ขาดพี่ขาด
อืม
ไอ้ยสองสามอันอะ
โอ้ยพี่โดนไอ้กล้องพี่โดนไอ้กล้องไอ้กล้องมันมีมันมีดาบแรงๆอยู่
พี่ต้องการ gunpow
โอ้ยมันตีรัวๆเลยมันตีรัวๆเลย
นิโกะต้องการ gunpowder อีกโอ้
โอ้ย
พี่พี่นิโกะยิงอันนี้ไปพี่ยิงอันนี้ไปยิงอันนี้ไป
no นั่นนั่นนั่น ฝั่งนั้นเป็นไงบ้าง
ผมกำลังสู้กับพี่น้ำชาอยู่
สงบดี
สงบมากเลย
<laughs> ตัดไปดูที่ไอโช
อ่าเฮลเฮล
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้ว เออ
เออ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญไปเก็บไปเก็บเหรียญ เฮ้ยโชว์พี่เล็กพี่เล็กกระสุนพี่กลับก่อนเด้อ
นิโก
ผมกลับได้ผมกลับได้
นิโกว่ามันไม่ใช่ฝั่งเขาแต่ว่าฝั่งเราก็โดนนะโดนเยอะเลย
เป็นหนึ่งพี่มีลูกกระสุนไอ้นี่อยู่เอาเอาเอานี่นี่นี่ เอาไปเอาไปเอาไป
มีการพาด้วยไหมล่ะ
แป๊บนึงนะตอน
มีมีอยู่อันนี้อันนี้ไอ้แบ่งแบ่งให้พี่นิดนึงแบ่งให้พี่นิดนึงแบ่งให้พี่นิดนึง
เร็ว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 มันจะยิงแล้วมันจะยิง
อ่ะครึ่งนึง
โอเคโอเค
แล้วมันจะยิงแล้ว เยี่ยวเยี่ยว
ผมลองยิงเอ่อไม่มีอันเดียว
เยี่ยวเลยเยี่ยวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ย
เอ้ยโดนอยู่
เฮ้ย เฮ้ยโดนปะวะเมื่อกี้เหมือนโดนเลยแต่ไม่ใช่ไม่โดน
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโดน โดนโดนโดน
เก็บเหรียญไว้นะเก็บเอ้ยเหรียญกับ gunpowder เก็บไว้นี่ดีกว่า นี่ก็ฟังหน่อย
มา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 อยู่นี่ก่อนเก็บให้
หนียั่งหมาหนียั่งหมา
<laughs>
นี่พี่น้ำชาตาย
สวยน้องสวยสวย
เฮ้ยพี่น้ำชาจะฆ่าผมพี่น้ำชาจะฆ่าผม
พี่ช่วยไม่ได้เลยพี่ช่วยไม่ได้
แล้วก็หนียั่งหมาเหมือนกัน
<laughs> พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ฝากด้วยนะฝั่งนู้นอย่านิโกะเฝ้าตรงเรือให้
อืม โชว์กลับได้กลับน้องกลับได้กลับถ้ามีของกลับได้กลับ ตอนนี้เราคะแนนห่างกับมันอยู่
เอามาฝากเอามา เอาเอามาฝากให้นิโกะก่อนนะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เอามาเอามา
เอามาฝากให้นิโกะก่อนก็ได้
เฮ้ยพี่ได้ชิวพี่ได้โล่
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอาเอาของมาให้นิโกะเลยเดี๋ยวนิโกะไอ้นั่นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยิงด้วยผมขอยิงด้วย
เฮ้ยมามาเอาของที่พี่ก่อนมาเอาของที่พี่ก่อน
ว้า
มาเอาของที่พี่โอ้เร็วเร็วเร็ว
ผมเพิ่งก่อนนี่
โชว์น้องรัก
เอาพี่พี่พี่ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเร็ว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 เอามาให้หนูก่อน
อายุเท่ากันอย่าเรียกพี่มันดูแก
อย่าไป
<laughs>
เนี่ยอันนี้เอาเอาเอานี่นี่เอาเอาเอา
อย่าไป
เอานี่ไปเดี๋ยวจัดการให้
โอ้ย เขายิงลูกกระสุนอะไรอ่ะเมื่อกี้โคตรเยอะเลย
ยังมัน เหรียญอย่างเยอะเลยอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้กระไอ้กระสุนที่มันกระจายอ่ะ
อ๋อ
ไอ้กระสุนกระจายพี่ว่าดีนะ
อืม โอ
ชินเราจะแพ้แล้วเราจะแพ้แล้ว
้พี่เบพี่เบพี่เบขอการพัดด้วยหน่อยพี่ขอการพัดด้วยหน่อย
พี่ไม่มีพี่ไม่มี
นี่อยู่นี่เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้โหเยอะจังวะ โอ
เฮ้ย้ โอ้
เฮ้ยลูกกระสุนนี่ดีว่ะ
นิโกะว่ามันน่าจะ ต้องใช้เยอะหน่อย
พี่พี่รอให้อยู่พี่รอให้อยู่
พี่รอให้อยู่โอเคเบสู้ๆนะ อุ้ย
โอ้ยโดนลุมไอ้โดนไอ้โดนลุมอ้าวโอ้โอ้ไอ้โดนลุมหนีวูบหนีอย่างหมา
หนียั่งหมา
<laughs> ไอ้ช่วยช่วยกูด้วย
กำลังไปโทนี่
กูกลับมาแล้วโทนี่
โอ้ no
กูกลับมาแล้วโทนี่
หนียั่งหมา
กูหนีแย่งหมา
<laughs>
โดนไหมวะน่ะ
อืมโดน combo โดน
โดน
combo พี่น้ำชาโดนกู combo กูเอ้ยกูชอบระเบิดว่ะกูชอบระเบิดหัวกะโหลกชิบหายเลย
อุ๊ย
พี่เบย์พี่เบย์มีมีเหรียญอีกไหม
เออมีหกเหรียญ
พี่นิโกะมีเหรียญไหม
เออ ไม่เหลือแล้วอะ เดี๋ยวพี่ไปเก็บก่อน พี่ไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่พี่กำลังพี่กำลังช่วยพี่กำลังเก็บอยู่พี่กำลังเก็บอยู่
นั่นเดี๋ยวผมยิงลูกปกติก่อน
ไม่ๆเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปช่วย เดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวนิโกะไปช่วยน้องชาย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย อืมระเบิดตัวเองแม่งเลยแล้วกัน
โอ๊ย
ฮึบ
อืม ปิกาจูปิกาจูเหรอ
หนียังหมาหนียังหมา
นี่ก่อนนี่ก่อนหลบนี่ก่อนหลบ
จูเหรอ เออ อา
อืม
เอ้ยเมื่อกี้ที่เขายิงมาไม่โดนเรา
แป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค
แป๊บหนึ่งนะ นิโกะจะบอกอะไรบางอย่าง นิโกะเหลือครึ่งหัวใจ
โอ้
ถอยเลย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 
สู้ชีวิตมาก
นิโกะเหลือครึ่งหัวใจ
โทษที มันช่วงชุลมุนมันต้องใช้อ่ะ
นิโกะแบบหัวใจเดียวแล้วเหลือครึ่ง ก้อน
มาดิ
ปัง
มาสิ มาส
โอ้ยิ
อุ๊ย โดนไหมน่ะ
มาสิ มาสิ โดนระเบิดไปสิ
ตาเกชัยมาเซ
โดนระเบิดไปสิ
อืม
ไปเลย
อาชัยมาสิ
เอ
ไฟเดอะโฮ สัตว์เอ้ยไม่โดน
ไม่โดนเลย
โดน <laughs>
<laughs> เอาไป
มีการพอได้ไหมมีการพอได้อีกไหม
กู ไม่ไม่มีกูว่ากูไปฆ่าคนกูรุ่งกว่าอีก
<laughs>
กูว่ากูไปสาย พี วี พี ดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่รุ่งเลย ไอ้เรื่องยิงอย่างเงี้ย
นิโกะ
อืม
แล้วนึง
ส่องแบบ
ผมผมจะสละชีพเองนะพี่นิโกะ
ฮะ
อย่าโชว์ไม
เอ๊ะ ไม่นะโชว์
ให้มาดูเวอร์ไปก่อน
โคโนยวาสุกะไอ้เหี้ยคนถึงแค่นี้เองเหรอ
อ๋อ
คนถึงแค่นี้เอง
โกโดสกายอีวะ เอ้าไม่งั้นก็ไม่ไปนึง
<laughs>
ในฐานก็เหลือนิโก้คนเดียวดิ
ฮะ
เอ้าโชว์
ผมไม่มีของเหลือแล้วพี่
ไอโชว์ นิโก้ระวัง
ไหนอะ
มีตัวจะไปมีตัวจะไป
ไหน มันอยู่ไหนอะ
พี่น้ำชาพี่น้ำชาพี่น้ำชา
ไหน อยู่ไหน?
มาแล้ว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 
ไอ้กล้อง พี วี พี ไม่เป็นพี่ไอ้กล้อง พี วี พี เวอร์ชันนี้ไม่เป็น ไอ้แป๊บนึงพี่ผมเห็นไอ้กล้องบั๊ก <laughs> ผมเห็นไอ้กล้องเป็นคลานตลอดเวลาเลย
พี่น้ำชาอยู่พี่น้ำชาอยู่กับผู้พี่
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว น้ำชาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้กล้องเนี่ย
น้ำชาไปแล้ว
ทำไม
ไอ้เหี้ยกล้องแบบมันเป็นแอนิเมชันว่ายน้ำตลอดเวลาเลย
<laughs> นิโกมีของไหมมีของไหม
ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย เหลือแต่อาวุธ อย่ามาใกล้นิโก้อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยมันยิงมามันยิงมา
ได้เลย
พี่นิโก้มาผมยิงเอง
อะ เอา ๆ ไป เอาไป
มีแค่นี้เองเหรอ
<laughs> มีแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงสิ้นหวังจัดอ่ะ
<laughs> มีแค่
ผมนึกก็นึกว่าแบบพี่เบย์เอาเหรียญเอา gunpowder มาให้ หลบแค่ cannonball มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้เองเหรอ เออ ก็มีแค่
อืม
ฮะ
แม่หนู
บอกแม่ทำไมลูก
แม่หนูสิตายแม่เอ้ยเอ้ยแม่หนูไม่ตายแล้วหนูมีของ
โดนเลยอะพี่โดนสักลูกอะ
แม่หนูมีของมันมันปาระมันปาระเบิดลงน้ำหมดเลยแม่
ขอเหรียญหน่อยสิ ใครมีเหรียญมุ้ย
ไอ้มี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 
ไม่มีสักเหรียญเลย
ขอ Gunpowder ด้วย
ไปหนึ่งไอ้มีฮุกฮุกบวกสาม
Gunpowder
damage เอ่อ เอ่ออันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าโชว์เอาไปเอาโชว์
Powder Gunpowder
ฮุก
ไปโชว์ไปโชว์ไป
แป๊บนึงพี่ไอพี่น้ำชามา
ตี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 เพียงเพียงเพียง ป๊าบ
เออ
โชว์โชว์เอาของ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 นี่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  เอาไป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 
หนียังหมา
อืม หมีย่างหมา
<laughs> ติดแล้ว
<laughs> เฮ้ยพี่น้ำชามาพี่น้ำชามาพี่พี่มาสู้กันดีกว่าพี่ มาพี่
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
มาพี่
เร็ว ๆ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  ว่ายมาว่ายมา
ตอนนี้พี่ไร้เทียมทานตอนนี้พี่ไร้เทียมทานแค่นั้นแหละ
<chuckles> ไร้เทียมทาน
กระบี่ไรเทียมทาน
โอ้สุดยอด
<laughs> พี่ไร้เทียมทานมากแค่นั้นแหละพี่อยู่ได้พี่อยู่ได้ทั้งวันนะตรงเนี้ย
ไป ๆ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  ยิงข้างล่างบ้างก็ได้นะ ยิงข้างล่างบ้างก็ได้นะ
ไม่แต่เอกกุญแจนี่คืออะไรอยากรู้เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าไอ้ไอ้โดนตีไอ้โดนตีไอ้โดน
ไม่ว้าย
เอ้ยกล้องมากล้องมากล้องมาไอ้กล้องมาถามเรา
ตี ช่วยด้วยไอ้โดนตีไอ้โดนตีไอ้โดนตี
มาทำไมครับ ไอ้กล้อง พี วี พี ไม่เป็นพี่ไอ้กล้อง พี วี พี เวอร์ชันนี้ไม่เป็น ไอ้กล้องหนียังหมาเลยพี่ไอ้กล้องหนียังหมา <laughs>
<laughs>
ไอ้กล้องมันตีรัวๆเลย
อืม อืม
มันกระสุนหมดแล้วอะ
พี่สู้อยู่เวียพี่สู้อยู่เวีย
เร็ว ๆ ๆ ใส่ไปเลย ใส่ไป ใส่ไปให้ครบ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยโอ้โห
<chuckles>
โอ้ยชิบหายแล้วกูแลกมาหมดเลย
โอ้โฮ ไม่ทันแล้ว
ผมเผลอกดชิปอ่ะผมเผลอกดชิปมาเลยเมื่อกี้ผมขอโทษ
ไอโชว์มึงทำอะไรลงไป
<chuckles>
ลองลดมาเหลือห้าบ้างดิ
เออลดลดมันเส้นนิดนึงเพราะว่าถ้าหกมันน่าจะเลยไปแล้วอะ
เอ้ยนี่ไงยังลดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง
ไง
โอ้ยพี่โดนลุมไอ้ไอ้โดนลุมไอ้ไอ้
สามสี่ห้า
ไอ้ช่วยไอ้ด้วย
<chuckles> ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หนีย่างหมา
<laughs> ติดแล้ว
หมายถึงหมายถึงพี่อันนี้ย่างหมา
ติด
นี่นี่นี่พี่เอาของมาฝาก
นี่เลือกเขาเท่าเราแล้ว
โอ้ยสวยโอ้โห
โอ้โหไอ
อะไรนะขอใหม่ดิ <laughs> ขอใหม่ดิ
<laughs>
ขอใหม่ดิ รู้สึกอยาก replay
ขอเหรียญด้วย ขอเหรียญด้วย
นี่นี่โชว์เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้โห
โชว์เอาไป เอานี่เอาไปให้หมดเลยเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ โชว์หนีไป
แป๊บหนึ่งนะนิโกะไม่ได้อยาก
ผมหนีแล้ว
แป๊บหนึ่ง นิโกะไม่อยากพูด
โอ้ไม่
โอ้
ไม่
โอ้มันมีของเยอะมากเราจะแพ้แล้ว
นิโกะไม่อยากพูดอย่างงี้หรอกนะ แต่ว่าเมื่อกี้อะ
เราจะชิบหายกันหมด
นิโกะน่ะ ไม่ นิโกะอะโดนยิงต่อหน้า <chuckles> เมื่อกี้
ชิบหายหมดแล้วโชว์ชิบหายหมดแล้ว
เร็ว ๆ เร็ว
ไม่มันยิงมาแล้วเอาเลย
ชิบหายแล้ว อย่าทำอ้ายอย่าทำอ้าย อย่า ทำ อ้าย ไอ้โชยนิดเดียวโชยนิดเดียว
เออ
โอ้ โอ้อย่าทำอ้าย โอ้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 โหดูดูมันยิงเดียว
โหแหลกชิบหาย
โอ้โห
<chuckles>
อย่าทำอ้าย
ไปคืนทองหมดกัน
อย่าทำอ้ายอย่าทำอ้ายอย่าทำอ้าย
กดไลค์กดแชร์ ขอก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขอขออนุญาตแอคนะครับ